สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องน้องดาพาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง มาพ้อกับคุณแม่คือเก่าค่ะ มื้อนี้คุณแม่สิพามาปลูกผักพี่น้อง อันดับแรกก็มาเฮ็ดหนานผักซะก่อนพี่น้อง เฮ็ดยกสูงขึ้นพี่น้อง เอากระเบื้องมาปู นี่ค่ะ เราก็มาตัดสอบ ตัดกระสอบรองเนาะค่ะ รองขอบบ่ให้ดินไหลออกพี่น้อง เอาไม้ไผ่มาวางยาวยาวแล้วก็ตัดกระสอบใส่รองพี่น้อง นี่ค่ะเบี้ยผักเรา อันนี้เราก็มาเลื่อยเสา บ่าเสาซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าสิฝังเสามุงสแลมจ้ะ เสาไม้ไผ่จ้า เลื่อยพอประมาณพี่น้อง เพราะว่าเราจะสับให้เป็นบ่าจ้ะ บ่เลื่อยขาด เสร็จแล้วเราก็มาสับ สับออกให้มันเป็นรูสิได้วางไม้ใส่เนาะพี่น้อง นี่ค่ะ สับข้างนั้นแล้วก็มาสับข้างนี้พี่น้อง เฮ็ดอยู่ริมทางพี่น้อง หน้าบ้าน จะมีเสียงรถแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า อั่น รถเพิ่นแล่นปะกายไปกายมา เอามาลงหลุมพี่น้อง หลุมก็ขุดไว้แล้วนี่ ยกลงหลุมเลยจ้ะนี่ เอาลงหลุมไปเลยจ้า ถมดินจ้า ตอกตอกลงไปพี่น้อง เขี่ยดินลงละไม้ทั่งลง ให้มันแน่นพี่น้อง คุณแม่เฮ็ดเองค่ะ เฮ็ดท่าพ่อ คุณพ่อเพิ่นไปเอาดินมาให้จ้ะ อืม น้องดาเป็นผู้ถ่ายให้พี่น้อง <laughs> แล้วฝังแล้วเราก็เอาไม้มาใส่พี่น้อง กาดใจเลยค่ะ เราต้องการผูกสแลมใส่จ้ะ คุณพ่อเพิ่นมาพอดีพี่น้อง มาแต่เอาดิน ก็มามุงสแลมกันก่อนเลยค่ะพี่น้อง เสือกฟางมัด นิ่งให้เป็นเข่งพี่น้อง อันนี้มะเขือเทศพี่น้อง นี่ค่ะ โรงเรือนปลูกผักพี่น้อง พื้นที่เรามีน้อยพี่น้อง ได้สองหนานพอดี ก็สิพอดีกันกับเบี้ยผักพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ดินเราผสมไว้แล้วเราก็มาสะออกนี่เลยพี่น้อง ผสม ดินใส่ให้เต็มสองรางพู้นล่ะค่ะ สองหนานเลย ผสมดินใส่แกลบใส่ขี้งัวพี่น้อง ใส่มูลงัวจ้า มูลงัวบ่เหม็นเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันแห้งแล้วจ้า ค่ะ ผสมดินให้เข้ากับแกลบ นี่ค่ะ ผสมเสร็จแล้วเราก็ ค่อยมาเคลียร์เคลียร์ให้มันเพียงกันพี่น้อง ที่เก็บออกอีกพี่น้อง ผสมใส่จนเบิดหนานพู้นล่ะค่ะ เพราะว่าเบี้ยเพิ่นก็หลายเติบพี่น้อง เหลือคุณแม่ก็จะเอาหอมป้อม เอาผักกาดมาหว่านใส่ถ้ามันเหลือ ถ้าเบี้ยบ่พอหนานพี่น้อง นี่ค่ะ หนานนี้คุณแม่ปลูกไว้แหละ แต่มื้อแลงวานนี้ นี่ค่ะ นี่คุณแม่สิปลูกให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ มันมีเบ้าของมัน เราก็ มันมีผักชี มันเกิดมานำคุณแม่เอาใส่ผักชีเกิดมาแล้วบัดนี้คุณแม่ก็สิฉีกผักชีออก ผักชีก็เหน็บไว้ต่างหากพี่น้อง นี่ค่ะ เราก็ขวดๆเป็นรูแล้วก็สุบเบ้าเพิ่นลงไปเลยค่ะพี่น้อง ซุมผักชีเราฉีกออกเราก็เหน็บไว้นำหมู่นี้ล่ะค่ะ สีม่วงค่ะ อันนี้พี่น้อง เพิ่นว่าเรดโอ๊กบ่พี่น้อง ชื่อเพิ่นนี่นี่ ต้นงามงามค่ะ นี่พี่น้องมันมีสองเบี้ยจ้า แยกออก วิธีปลูกผัก ง่ายๆพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็สองเบี้ยคือกันพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ฝากขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคุณแม่กับน้องดาจ้า มาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทำคลิปต่อๆไป คุณแม่ก็จะสู้ต่อไปเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า นี่ค่ะ เสร็จแล้วหน้านี้นะพี่น้อง ถ้าชมบัดมันงามเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคุณแม่สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งว่าผักงามบ่นี่ค่ะ นี่ปลูกแล้วแล้วพี่น้อง สองหนานพอดีเลยจ้ะ เบี้ยผักกับหนานก็พอดีกันเลย นี่ค่ะ สวยงามพี่น้อง มุงแสลมเรียบร้อย ขอบพระคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคุณแม่ นี่ค่ะ งามบ่พี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็ผักกะแยงพี่น้อง คุณแม่ดึงมาตากแดดไว้นี่ ไปแล้วค่ะ